You can take us, right?
No what come on.
Oh, thank you.
This is my girlfriend.
วันนี้เราจะเดินทางไปที่ Woolworths นะครับทุกคนเพื่อที่จะไปตามหาส้มตำที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้คืออยู่มา 4 วันนะครับ คืออยากทานมากครับผม ก็เดี๋ยวต้องไปตามหาวัตถุดิบนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับรถมาแล้วนะ ก็คือจะเดินไปนะครับ ทุกคนดูเส้นทาง เฮ้ยได้ยินเสียงหมาเอ้ยทุกคนเห็นไหมคือเขาปลูกแบบเยอะมากครับแถวเนี้ยอันนี้ลูกแพรเป็นสีเขียวแล้วครับ อันนั้นคือลูกอะไร ลูกแบบสีส้มๆด้วยนะครับทุกคน น่าจะเป็นลูกแพรเหมือนกันนะครับ ทุกคน ส่วนใหญ่ที่นี่เขาปลูกลูกแพรกันหมดเลย นี่สาวๆก็กำลังถ่ายรูปกับเขาเรียกอะไร <laughs> ที่ทำงานนะครับผม เป็นป้ายที่ทำงานนะครับ
ที่ไซออสเตรเลีย
นี่ครับเป็นลูกแพรที่ยังไม่สุกนะครับ ถ้ายังไม่สุกมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ สีออกม่วงๆนะครับผม นี่ฝั่งนี้เขาก็จะปลูกอีกนะครับผม ทั้งเขาเรียกว่าอะไร ทั้งปลูกขายเองด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีแพ็คส่งนะครับ Woolworths ทั่วน่าจะเป็นทั่วเมลเบิร์นครับผม ที่ผมทำที่นี่นะครับ ที่นี่นะมันอยู่บ้านนอกนะทุกคน การเดินทางก็จะยากนิดนึง ถ้ามีรถส่วนตัวนี่จะโอเคนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะใช้พวก Uber นะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวจีนแคปนะครับผม แต่ว่าอยากลองเดินครับทุกคน เพราะมันแค่ประมาณ 5 กิโลนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ ถนนโคตรโล่งครับทุกคนดู อันนี้คือข้ามถนนแล้วนะ อ้าวเดิน นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆ ไม่ถึงสักที น่าจะแค่ประมาณโลหนึ่งอยู่ครับตอนนี้ ตามหาส้มตำกันครับ แต่ว่าที่บ้านนะครับ มีส้มผงปลาร้าอยู่แล้ว อะไรนะ จะได้ร่มไปยังไม่ถึงครับทุกคน ไม่มีอะไรถ่ายนะ เดี๋ยวถ่ายเสาไฟให้ดูแล้วกัน นี่ครับเสาไฟทรงกลม โอ้โห ยังไม่ถึงสักทีครับผม <laughs> ทุกคนผมเจอต้นกระบองเพชรนะครับผม ที่เขาบอกว่ากินได้อยู่นู่นนะเคยเห็นคนที่ทำงานที่แถวฝั่งตะวันออกกลางครับเขากินใน TikTok อ่ะสาวๆเดินไปครับ เดี๋ยวน่าจะถึงตรงนู้นนะครับผมวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งครับผม You can take us, right?
No worries, come on, come.
Alright, thank you.
Hey, little bit push, please. This one little bit dirty my car.
Oh, thank you. Where are you going?
Hello.
Hi.
Yesterday,
Yes.
I'm seeing.
อ๋อ
Yeah.
เจอกันที่ไหนอะ
Yeah. I'm working Kalafatis. No worries. Where are you going?
Woolworths for shopping.
Shopping.
Yeah, today is our day off.
Okay.
อ๋อทุกคนมีคนพาเราไปแล้วครับนู่น
After shopping, call me. I getting back. No worries.
อ๋อ
Okay.
ได้เบอร์ยัง
อ๋อ
This my girlfriend.
Yeah.
อ๋อ Right? อ๋อ
You have boyfriend? No.
อ๋อ
Hey.
<laughs> You will be in the future, right?
I never know before.
จะมีคนมาจีบแล้วสาวไทย
Which one free? You free? You free? Which one? You have boyfriend?
Yeah, I have boyfriend already.
Everyone has hair.
You? No. Okay.
Except her, except her, except her.
I have husband.
Husband here?
Thailand.
มีคนมาจีบสาวไทยครับทุกคน
Thailand doesn't matter.
You save one.
ฝากเอาเบอร์ไว้ด้วยนะ
นี่เหรอ
ฝากเอาเบอร์ไว้
ขอเลยขอเลย เอาเลย Oh, sorry. Oh, I have to.
โอ้ย
ทุกคนโคตรเย็นนะครับ <laughs> เมื่อกี้คือโคตรร้อนอ่ะไม่ไหวเลย
เอาของอะไรมา
I'm busy.
You're busy, right?
You writing your number?
โอเค
After you call, you ring me. Okay, shopping finish. I help you.
Okay.
No worries.
เบอร์ใคร Sorry, sorry. Thai phone number.
What's this?
Ah, this my Record video.
No, record.
Yeah, just because this is my first time, I need to
No.
record around thing.
เฮ้ยพี่ไม่ใช่
You go big shopping center, small shopping center?
A big center.
Big one.
Because we want to.
Okay. Big W, Woolworths, Subway, yeah?
Yeah.
Okay. Before where working? Before.
Oh, we just, yeah, first time from us. First time to come to Melbourne, to Yeah, to Australia.
All together, together? Together travel.
Yeah.
Western Australia before. Before where working? Before. Near Kalafatis before.
Before we are in Thailand.
To
This is our first time, yeah.
Ah, new coming.
Yeah.
New
New coming.
Yeah. We just arrived like
Arrive in
6 days ago.
Okay. Oh, same Thailand.
Yeah.
Same country.
Same country, but not the same hometown.
Before Thailand friendly, no?
No.
No.
Before Thailand,
Oh.
four people together friend, no?
Not friend.
No.
We just met here.
First time see Australia.
<laughs>
This one small shopping center here.
Oh, this small one.
Yeah, this one little bit bigger.
Where are you from?
Turkish.
Turkish. Oh. ต่อไปนี้จะมี
No forget my name, okay, Visa.
<laughs> จะจีบให้ได้เลยนะครับทุกคนเนี่ย จะได้มีแบบคนขับรถให้แล้วนะครับ ต่อจากนี้ไป We are Woolworth right now. นี่ครับผมถึงแล้วแบบอย่างรวดเร็วนะครับผม
Nice to meet you.
โอเค Thank you. Nice to meet you too.
Any problem, call me, okay? No shy, call me.
Not shy. <laughs> Bye bye, bye bye. Good job ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงแบบอย่างรวดเร็วแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันครับผม เออทุกคน คือมาแค่กี่วันนะ <laughs> 6 วันแล้วเมื่อวานเจอเขาได้ไง
ก็เดินแค่ข้ามถนนเฉยๆอ่ะ
ก็สวย
ข้ามถนนที่ตรงคาราฟาเทสเหรอ
แค่ข้ามสะพานจะเอาเอกสารไปให้reception ฝากไว้ให้ชัก
อ๋อ แต่เขาก็อยู่ในนั้นนี่เหรอ
เขาขับรถผ่านมาไง แล้วเขาก็จอดรถตรงหน้าประตูทางเข้าบ้านเราอะ
แล้วเขาทำไง
เขามาช่วยนาง
แล้วพี่ก็เปิดประตูไม่ได้ไง
อ่า
เขาก็เดินมาเปิดให้
โอ้ว้าว This is พรหมลิขิตเนาะ This is พรหมลิขิตนะ destination
แต่เขาอาจจะ
<laughs> โอเค ถึงแล้วครับ
โทรศัพท์สองคน
แสดงว่าเขาอาจจะอยากเป็น friend กับ
เขาไปนี่
ทุกคนครับ ธนาคารที่นี่สามารถฝากเหรียญได้ด้วยครับ แต่ว่าที่ไทยก็มีนะครับแต่ว่าส่วนน้อย เดี๋ยวลองฝากตังค์โดยใช้coin กันนะครับผม แต่ถ้าเหรียญจะใส่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ นี่ก็เลือกเป็น coin นะครับผม saving account นี่ เหรียญ ใส่เข้าไปนะครับผม continue เสร็จแล้ว Yes, it's done, so easy ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังรอกลับบ้าน ของโคตรเยอะครับ และนี่ก็คือนะครับส้มตำที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทุกคน พร้อมกับขนมจีนนะครับจากไทยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับผม ว่ามันจะทานได้หรือเปล่านะครับผม